ต่อมาเรามาดูในหมวดขององค์ประกอบกันบ้างดีกว่านะครับ องค์ประกอบนะครับก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวรูปทรงต่างๆ พวกเส้นนะครับ พวกกรอบรูปสติ๊กเกอร์ต่างๆ เหล่านี้นะครับเราสามารถนำมาประกอบใช้งานกับตัวโลโก้ของเราได้นะนี่ครับเราสามารถทำโลโก้ของเราเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้เราก็สามารถกดที่ปุ่ม delete ตรงคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ เลือกเสร็จแล้วกดที่ delete ได้เลยนะครับ มีมากมายนะครับ เป็นพวกแผนภูมิก็ได้นะครับ เป็นกรอบรูปภาพ เป็นการไล่เฉดสีอะไรต่างๆนะครับ หรือลงมาอีกนิดนึงนี่เราจะเจอคำสั่งชื่อว่าข้อความ นะครับ ข้อความเหล่านี้นะครับ เราสามารถที่จะนำ เทคต่างๆ พวกนี้นำไปประกอบการใช้งานของของโลโก้ของเราได้เลยนะครับ โดยแค่คลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เนี้ยมันก็จะทำการส่งข้อความเหล่านี้นะครับไปไว้ในโลโก้ของเราแล้ว เราก็เลือกใช้และทำการปรับแต่งตัวหนังสือให้เข้ากับตัวชิ้นงานของเราเท่านั้นเองนะครับ โอเค ลงมาอีกนิดนึงแล้วครับ เราจะเจอกับเสียง นะฮะ เสียงเหล่านี้นะครับ มันเอาไว้สำหรับประกอบนะครับ ไว้ประกอบสำหรับการทำโลโก้ที่มี ต้องการให้มีการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะใส่เสียงลงไปประกอบในส่วนของการทำโลโก้ของเราได้นะครับ ซึ่งก็จะมีให้ใช้ฟรีกับมีแบบเสียตังค์นะครับ ถ้าจะแนะนำนะครับ ก็ถ้าอยากจะใช้เสียงที่ประกอบกับการใช้งานโลโก้เนี่ย ผมแนะนำในส่วนของเพลงที่มีแจกฟรีในส่วนของ Google นะครับ เราสามารถไปใช้ในนั้นก็ได้ ในนั้นมีให้เลือกเยอะพอสมควรเลยนะนะครับ ต่อมาลงมาอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นรูปแบบของวิดีโอครับ พวกนี้ก็จะเป็นคล้ายๆวิดีโอเป็นพวก background วิดีโอนะครับ เป็นพวกวิวต่างๆ เป็นภาพ abstract ต่างๆ เราสามารถใช้ภาพเหล่านี้นะครับ เป็นภาพพื้นหลังของโลโก้ที่เราต้องการเป็นวิดีโอของเราได้นะ เช่นอันนี้นะครับ อ่า นะฮะ เราก็ทำการขยาย อ่า อาจจะใช้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะใช้ในรูปแบบยังไงเนาะ ต่อมาพื้นหลังครับ พื้นหลังพวกนี้ก็จะเป็นพื้นหลังที่เป็นตัวกราฟิกนะครับ สวยๆเนี่ย เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็ง่ายคลิกหนึ่งที่แค่นี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มตัวกราฟิกเนี่ยลงไปในพื้นหลังของตัวโลโก้ของเราได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็คือรูปแบบนะครับ และเทคนิคเครื่องมือต่างๆ ในการทำรูปแบบของโลโก้เนาะ เราสามารถประยุกต์ใช้เอาไปใช้ในรูปแบบของอ่าพวกโปสเตอร์นะครับ หรือสื่อ Instagram ทำเป็นปก Facebook ต่างๆนะครับ หรือเป็นงานวิดีโอทำเป็นแบบว่าดุกดิกอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะประยุกต์นำไปใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคแล้วก็เป็นแนวทางนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ลองนำไปใช้งานดู ในคลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรแนะนำกันอีก เดี๋ยวลองตามกันดูได้เลยนะครับ